อันนี้นะครับทางบพคนะครับ ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับมาจัดโครงการนี้นะครับ ขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ตระหนัก ถึงการ ดูแลสุขภาพในส่วนนี้ถือว่ามีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งในชีวิตประจำวันเราจะเห็นได้ว่า ศูนย์สุขภาพผู้สูงอายุนะครับของเทศบาลนครนนทบุรี ที่มีผู้สูงอายุมาสมัครสมาชิกเนี่ย หมื่นกว่าคนในส่วนนี้ ก็จะมีการออกกำลังกายมีการจัดกิจกรรมต่างๆ มีการลีลาศมีการร้องเพลง มีการศิลปะหัตถกรรม มีการเล่นกีฬา มีแอโรบิก dance นะครับ ซึ่งในส่วนนี้วันนี้ก็ได้รับ การสนับสนุนจากคปทและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดกิจกรรมในวันวาเลนไทน์พอดีในวันนี้นะครับ เป็นวันแห่งความรัก ซึ่งจริงๆแล้วก็เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ว่าวันนี้เรามาทำอะไรกิจกรรม ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมในครั้งนี้ ผมเองต้องขอขอบคุณทางบพคและทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ที่ได้ไปจัดกิจกรรมดีๆบริเวณสวนมงกุฎไวยสลานแห่งนี้ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพ ซึ่งส่วนใหญ่นะผมจะไม่เรียกสูงผู้สูงอายุจะเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญชีวิตนะครับ เพราะว่าทุกท่านนะผ่านโลกผ่านประสบการณ์มามากมาย จึงมามอบความเรียนรู้ให้กับอนุชนรุ่นหลังในการดำรงชีวิต ในส่วนนี้จึงมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง และต้องขอขอบคุณนะครับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ที่ได้มาดูแลจุดตรงนี้นะครับ เพื่อจะให้พี่น้องประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญ และโดยยิ่งเนี่ยบพคที่เป็นต้นทุนนะครับ ที่จะให้ดูแลในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่เรามาสร้างสรรค์สังคมให้มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันนี้นครนนทบุรีนั้น เป็นสังคมผู้สูงอายุมีถึง 30%แล้วมากที่สุดในประเทศไทยในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือในครั้งนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คงจะไปต่อยอดโครงการดังกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนทั่วกัน ได้รับทราบรับรู้ถึงการดูแลสุขภาพ เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อชีวิตประจำวันครับ
กิจกรรมต่อจากนี้จะทำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
กิจกรรมต่อไปจากนี้ก็คงจะเป็นเดินชมกิจกรรมต่างๆ ที่มีการออกร้านนะครับ กิจกรรมในการออกร้านที่จะ ดูแลผู้ที่มาท่องเที่ยวที่มาร่วมกิจกรรมในส่วนนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับงานโอท็อปก็เป็นส่วนสำคัญ อันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้ชุมชนนั้นนะครับ ได้มีกิจกรรมในการที่จะสร้างสรรค์งานต่างๆนะครับเพื่อการพัฒนาสังคม ในโลกโดยเฉพาะยิ่งโอท็อปนั้นมีหลายหลายชุมชนที่มีกิจกรรมทำสินค้าจำหน่าย และชุมชนนั้นอยู่รอดมีกำไรในส่วนนี้ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ พัฒนาท้องถิ่นให้มีความยั่งยืนและมีความ ยืนได้แข่งของตนเองได้ในส่วนนี้ครับ